สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะช่วงภปม๋อจุลาช่วงนี้ค่ะ วันนี้เราจะมาเตือนท่านผู้ที่มีหน้าที่ชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะคะ เราจะเตือนว่าพรุ่งนี้วันที่ 31 กรกฏาคม 2567 จะเป็นวันสุดท้ายในการชำระภาษีแล้วนะคะ ถ้าหลังจากนี้ต้องโดนค่าปรับนะคะ ก็จะมาแจ้งเตือนรีบไปชำระนะคะ ในวันพรุ่งนี้ก็อีกวันหนึ่งเป็นวันสุดท้ายแล้ว สามารถชำระได้ที่ฝ่ายการคลังสำนักงานเขตทุกเขตของกรุงเทพมหานคร จะได้ใบเสร็จทันทีเลยนะคะ หรือชำระที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสของธนาคารกรุงไทยได้ทุกสาขาทั่วประเทศนะคะ แต่จะเสียค่าธรรมเนียม 10 บาทต่อ 1 รายการ และอีกหนึ่งช่องทางค่ะ Mobile Banking นะคะ ใน 2 กรณีหลังนี้จะได้รับใบเสร็จหลังจากที่ชำระแล้ว 5-7 วันทำการนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายรายได้ของเขตพื้นที่นั้นนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปชำระกันนะคะ จะหาว่าไม่เตือน